เงินรางวัลสามแสนบาท แล้วมีพิเศษอะไรจากใครจากเจดอะไรเท่าไหร่ไหม
ก็แน่นอนครับ
พี่เจดยืนแล้วกัน
สวัสดีครับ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 
อ่าพี่เจดพูดสักนิดหนึ่งก่อนเลยพี่ วันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ ก็ดีใจครับดีใจมากเลยนะครับดีใจมากก็แชมป์เส้นแรกนะครับ
ครับ ของค่าย
ทำหนึ่งปีแชมป์เส้นแรกก็ถือว่าโอเคพอ
อ๋ออ๋อทำค่ายมาหนึ่งปีอันนี้อันนี้คือแชมป์เส้นแรกในค่ายเลย
ครับครับ ใช่ใช่แชมป์เส้นแรกในค่าย
เห็นว่าก่อนชกก็ต้องมีอาชีพอยู่แล้ว
มีอาชีพทุกคนแล้วครับก่อนต่อย
คิดว่าจะให้ ให้อะไรน้องบ้างกับไฟต์นี้พี่
อ๋อไฟต์นี้ก็ก่อนต่อยก็สามหมื่นอยู่แล้วนะครับอ่าแต่มันช่วงมันให้เพิ่มอีกไม่ได้
ครับ
เพราะเราต้องแต่ว่ารางวัลเขาก็ต้องเอาไปหมดอยู่แล้วนะครับ คือ
ยกรางวัลให้หมดเลย
ให้รางวัลให้หมดเลย
ครับ
นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับเราผมก็ไม่ได้เอาอยู่แล้วนะครับ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนักมวยเอกประจำค่ายเลย
ใช่ใช่
พี่เจตมองนักมวยคนนี้ประมาณไหนพี่แบบ จะไปถึงมวยค่าตัวเงินแสนหรือแชมเปี้ยน
ใช่น้องน้องถือว่าน้องก็เชื่อฟัง ผมว่าน่าจะไปได้ไกลนะครับ
ครับ
นะเชื่อเชื่อคนสอนนะเชื่อคนสอน เชื่อคนสั่ง เชื่อครูบาอาจารย์นะครับ ก็ถือว่าไปได้ไกลนะครับ
อืม ครับ อ่าพี่เจตอยากจะขอบคุณใครไหมที่ทำให้ยอดอีสาน
ก็ขอบคุณเพชรยินดีนะครับ ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทเสี่ยเนานะครับโอ้ขอบคุณมากเลย ไม่ได้ขอบคุณน้องนะ
ครับ
น้องในไว้ทีหลังต้องเสี่ยโบ๊ทกับเสี่ยเนาเขายื่นชุดนี้ให้แบบว่า โอ้โหนะครับ มาแบบหมามืดเออ
อ่าเขาไม่ได้เป็นอ่านักมวยในรายการตอนแรกใช่ไหมมวยรอบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
อ่าแล้วมาเสริมแทนมาเสริมแทนพลคอนปะมาเสริมแทนพลคอนแล้วได้แชมป์เลย
ใช่ใช่ใช่ ใช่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  ใช่เขามองเห็นค่ายรถสวยจ่าเจตแบบว่าเออ
ครับ
น่าจะมีสักตัวหนึ่งเนี่ยก็
เงยหน้าหน่อยยอดอีสาน
ก็ถือว่า ผมก็ดีใจนะครับ
เอ อเงยหน้ายิ้มหน่อยเออได้แชมป์นะ
ขอบใจขอบใจศึกมากเลยศึกเพชรยินดี ถือว่า
ไม่ใช่ไม่ได้แพ้
อยู่ด้วยกันแบบพี่น้องและ
เอามือเอามือ
พ่อแม่ดูแลลูกแบบเนี้ยโอ้ถือใจได้นะครับ
ครับ
สุดยอดสุดยอด
อ้าวยอดอีสานพูดอะไรกับแฟนมวยหน่อยคนที่ตามให้กำลังใจ
เอา เออยิ้มหน่อยได้แชมป์แล้วยิ้มหน่อย
ครับผมผมก็ขอบคุณเป็นอย่างมากครับ ขอบคุณทีมงานทุกคนนะครับ ผมที่ช่วยเชียร์ตลอดครับขอบคุณจ่าเจตแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนครับขอบคุณทีมงานเพชรยินดีที่ให้โอกาสผมได้มาเข้ามวยรอบชิงแชมป์ครับผม
อ่า ครับ อ่า เราตั้งเป้าไว้กับอนาคตการชกมวยขนาดไหน
นี่เป็นหลังเกมนะครับ
ก็ ก็เรื่อยๆครับ ผมก็ถ้ามีโอกาสก็ได้เรื่อยๆครับ
ครับ น้ำหนักที่ทำได้ตอนนี้คือต่ำสุดเท่าไหร่ เห็นว่าโตขึ้นหน่อยนึง
ก็ ร้อยยี่สิบหกนี่ครับ
อ๋อยี่หกนี่คือต่ำสุดแล้วนะครับ มีความสุขเลยวันนี้
ครับ
มีใครมาเชียร์บ้างเห็นมาเป็นร้อยคนเลย
ก็ มีครอบครัวจ่าเจตแล้วก็ครอบครัวผมครับ
อ๋อมาจากศรีสะเกษเลยครับ
ครับผม
เกมนะครับก็เอาเป็นว่า
แล้วจะกลับไปพักผ่อนกี่วันครับแล้วค่อยกลับมาซ้อมต่อ
ก็ยังไม่รู้ครับคิดกัน
อ่า เราชนะมากี่ไฟต์แล้วรวมไฟต์นี้ด้วย
ประมาณ
ที่ติดต่อนะ
ถ้ารวมถ้า ถ้าไม่ติดที่ว่าแพ้ก็ประมาณสิบสิบเอ็ดไฟต์ได้ครับ
อ๋อ
ครับผม
สิบกว่าไฟต์ไม่แพ้ใครเลยเนาะ
ครับผม
เกม
โอเคอ่ะขอบคุณแฟนมวยขอบคุณ
ก็วันนี้ผมก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ
คนจัดหน่อย
ผมขอบคุณอย่างยิ่งครับผมก็ ขอบคุณทีมงานทุกคนครับ แล้วก็ขอบคุณจ่าด้วยครับผมคนให้โอกาสผมสั่งสอนผมอย่างดีผมก็ดูแลค่ายเป็นอย่างดีมากเลยผมก็วันนี้ผมก็ทำได้แล้วครับ ผมก็เซตแรกของค่ายครับผม ผมจะพัฒนาพัฒนาต่อไปครับผมครับผม
โอเคครับ ยินดีด้วยยินดีด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ